สวัสดีครับ
นี่เหรอสี่ตัวเดียว
วิถีคนวิถีงัวนะครับ ผมมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งงัวนะครับ พอดีเฮามีงัวเกิดใหม่นะครับ ได้ก็จะประมาณอาทิตย์หนึงแล้วนะครับเขาเกิดวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ตัวผู้หรือตัวเมีย
มื้อนี้วันเสาร์ก็ได้แปดมื้อแล้วนะครับ ผมน้องเอ่อชื่อว่าน้องตะวันนะครับ
ตะวัน
ผมน้องตะวันเพราะว่าเกิดเที่ยงตรงพอดีเป๊ะเลยครับนะครับนี่ครับ นี่คือเป็นแม่เขานะครับ แม่เป็นแองกัสนะครับ ผมเป็นแม่แองกัส แม่คือยายาของเขานี่ก็เป็นเป็นงัวไทยนะครับ เป็นงัวไทยแล้วก็ผสมกับแองกัสนะครับ แล้วก็ออกออกมาเป็นตัวแม่ตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็เฮากับผสมอ่าพอดีตอนนั้นเพิ่นพ่อพ่อพ่อผมนี่เพิ่นเพิ่นเอาไปค้มโตนะครับ เพราะว่าเฮาท็อปทับหลอดสองเทียแล้วบ่ติดนะครับ แต่ว่าเฮาเฮากับเหลือประกันอยู่อีกเทียหนึงแต่ว่าบัดทีนี้มือมือนั้นผมบ่ได้อยู่บ้านนะครับพ่อก็เลยจัดการให้เพิ่นเอามาทับโตครับ เทียเดียวครับพ่อพี่น้องครับ ติดเลยครับ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับ ผมเป็นตัวฝั่งขวานะครับ เป็นตัวฝั่งขวาเป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้อ่า นี่เป็นตัวผู้อ่าจับได้ไหมครับ พี่โชจับได้ไหมจับหัวซิโอ้พี่โชจับได้ เล่นกับพี่โชหน่อย อ่านะครับผม คือพอเขาเป็นพอบามันนะครับ เป็นพอบามัน ผสมกับแม่แองกัดนะครับ คือแม่แม่เป็นครับผม
ตาตา ตัวนี้กับตัวนั้นตัวนั้นไม่ใช่ของเราอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
นี่สองตัวนี้
ใช่ครับสองตัวนี้ของเราแล้วก็นู่นนะครับ นู่นเป็นน้องฟ้าใสนะครับ น้องฟ้าใสเป็นเกิดจากแม่แองกัสเลือดห้าสิบนะครับ ผม แม่ของเขาเป็นน้ำเชื่อกลมนะครับ แม่ของเขาเป็นน้ำเชื่อกลม เพราะว่าตัวนี้ผมผมผม breeder ผมผม breed ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อ่าตัวฟ้าใสตัวนี้นะครับ เป็นลูกของโทมฮอคนะครับ ผมมิสเตอร์โทมฮอคของอ่าถ้าผมจำว่าผิดโชควาสนานะครับ นี่ครับ อายุกับประมาณเดือนกว่านะครับ มาเบิ่งแข้งขานะครับ เบิ่งตัวแข้งขาของเขานะครับอ่านี่นะครับ ผมเบิ่งแข้งขาของเขาอ่าตอนนี้อายุของเขากับประมาณ ผมว่ามีจะสองเดือนนะครับ อาจจะมืดจักหน่อยพอพอดีอยู่ในห่มนะครับ นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเขานะครับ หน้าตานี่เอาการนะครับ คือแบบเบิ่งเบิ่งข้างหลังพ่อพี่น้องเบิ่งพุ่นนะโอ้ใหญ่นะครับใหญ่ อาจจะมืดจักหน่อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมลอง ปรับมุมกล้องเบิ่งนะครับพามาอัปเดตอ่า งัวแม่บอกแม่พันธุ์ของเฮานะครับพอดี ว่าท่านได้เอาสองแม่นี่ไปเพราะว่าเป็นเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ ผมก็เลยว่าว่าท่านได้เอาไปนะครับก็เลย เอามาไว้หม่องพีก่อนเพราะเฮาเฮาบ่ท่านวานเขานะครับหม่องนี้ ก็เลยเหลือไว้สองแม่ก่อนพ่อให้เขาใหญ่ แล้วก็จงเอาไปร่วมกันนะครับ ก็ยังคอยจะไปร่วมกันกับคอกเฮาแหละครับตอนนี้คอกกะกำลังต่อเติมนะครับผมกำลังต่อเติมฟังทางทิศใต้นะครับเพื่อสิ เป็นคอกของเฮานี่แหละครับ ที่เอาแม่พันธุ์ไปนะครับตัวนี้ไป โอ้ ใหญ่นะครับผม เปรียบเทียบก้อนกัน มาอัปเดตนะครับผมอายุเกิด ผมจำวันเกิดเขาไม่ได้นะครับแต่กับเดือนเดือนที่แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเขาสองเดือนได้แล้วมั้งครับนี่ เมืองแข้งขาครับ เมืองแข้งขาเมืองเนื้อโต ดีนะครับผมเพราะว่า เป็น Beefmaster ที่แบบ งามเลยนะครับผมว่า งามหนังย่นแบบอืมย่นครับพ่อพี่น้อง ถึกใจผมหลายนะครับถึกใจผมหลายนะครับ นี่โอ้คือตอนนั้นเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนะครับแม่แม่แม่แองกัสแม่แม่นี่นะครับผม แม่แม่แองกัสแม่แม่นี่ผมผมกะ ที่แรกผมผมกับผสมโทโมฮอคคือกันนะครับแต่ว่า ทับไปสองเทียบ่ติดนะครับเทียที่สามนี่ อ่า เพิ่นพอเราไปค้มตัวก็เลยเสียดายนะครับผมเสียดายอยู่เพราะว่า กะว่าสิได้เป็น Beefmaster ปีนี้จะได้เป็นลูก Beefmaster นะครับแต่กะ บ่ได้กะว่าบ่เป็นหยังนะครับผมปีหน้าเราก็บีดบีดต่อไปนะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงเขาเพื่อสิเบิ่งเป็นการพัฒนานะครับ คือผมกับฝันว่าอยากอยากเลี้ยง Beefmaster เป็นเป็นสายเนื้อนะครับผมเป็นสายเนื้อนี่ครับ ตัวนี้ พามาอัปเดตให้ให้เบิ่งนี่นะครับแล้วก็สิมีอีก อ่าแม่แองกัสสองตัวนะครับแม่แองกัสสองตัวปีนี้ก็ จะผสมอ่า มิสเตอร์เอ็มพายนะครับเอ็มพาย ของอ่า เอส จี นะครับที่เพิ่นนำเข้ามานะครับก็ก็จะผสมนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ แม่ที่ผสมไปมันมันขึ้นอีกแล้วครับพ่อแม่น้องมันมันบ่ทันได้ติดนะครับมันเป็นแม่สาวมันจะทับยากจักหน่อยนะครับเพราะว่า จังแม่นี่ถือว่ากว่าสิผสมติดนี่น่าจะรอบสองหรือรอบแต่ผมสังเกตคือพ่อแม่น้องเอ้ยเบิ่งเส้นน้ำนมของเขานะครับแต่ว่า เสียดายว่าผม ผมจับฉีดยาเขาดูผมมันก็เลยแขะผมนะครับแต่ว่าผู้อื่นก็จับได้นะครับพ่อพ่อกับแม่ก็จับได้ปกตินะครับ เพราะว่าอันนี้อันนี้อันนี้บ่ได้บ่ได้ผูกเข้าจะสังเกตว่าอันนี้ผูกผูกแค่สายสายที่คล้องข้อไว้นะครับเพราะว่าเขาเขาบ่ได้ให้บ่ได้อิหยังนะครับ แต่ว่าคือเขาแขะผมซื่อผู้เดียวว่าผมฉีดยาเขาดูนะครับ เขาจำผมได้เขาก็บ่ให้ผมเข้าใกล้นะครับนี่ เบิ่งน้ำนมพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับเวลากินนี่ฟองแตกเลยครับคือน้ำนมตัวนี้นี่น้ำนมดีเพราะว่าต้องย้อนกลับไปคือสายคือพันธุ์ของเขานี่อ่าตั้งแต่แม่เขาแล้วนะครับคือแม่เขานี่น้ำนมดีนะครับแล้วก็แบบเลี้ยงลูกนี่ส่งลูกออกทางพ่อตลอดคือหมายถึงว่าเขาเอาพ่อใดมาทับกะก็ได้พ่อเลยจังซี่นะครับผมผมทับ Beefmaster เอ้ยผมทับแองกัสก็ได้แองกัสผมทับบรามันรุ่นรุ่นพี่เขานะครับคืองัวโตนั้นผมทับผมจำพ่อพันธุ์บ่ได้นะครับแต่ว่าคืออายุประมาณปีครึ่งนะครับก็ได้สี่หมื่นไปพี่น้องคือมันงามคักตั้งแต่ย้อนไปแบบเพราะว่าสี่ห้าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เขาอายุประมาณสามปีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลูกแรกเนาะครับเนาะทับเขาตอนอายุสิบหกเดือนนะครับทับเขาตอนอายุสิบหกเดือนปีครึ่งนี่คือทับได้นะครับประมาณปีครึ่งผมทับแล้วก็ท้องไปอีกปีหนึ่งเนาะนับไปมันเป็นปีหนึ่งกับสองปีครึ่งนะครับก็ตีไปนี่แหละครับประมาณสามปีแล้วนะครับตัวนี้อายุประมาณสามปีก็ก็ถือว่าแบบน้ำนมดีสายนี้เขาน้ำนมดีผมก็ต้องยอมรับเขาอยู่อ่าโอเคแล้วโชว์ถือถือหมวกไว้เดี๋ยวต้าถือนี้ไว้เดี๋ยวค่อยไปซ่อมโอเคครับผมอ่ะนี่ครับเขายอกันนะครับพอดีอยู่นี่มีงัวหน่อยสามตัวนะครับเกิดไล่เลี่ยกันนะครับเกิดห่างกันประมาณบ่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 ถึงเดือนนะครับแต่ละตัวสองตัวนี้เกิดเกิดพร้อมๆกันนะครับเกิดพร้อมๆกันแต่ว่าตัวนี้จะเกิดตัวอ่า Beefmaster นะครับน้องน้องฟ้าใสจะเกิดก่อนประมาณจะอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับพี่น้องอาทิตย์อาทิตย์กว่านี่แหละครับแต่ว่า
ตัวใหญ่กว่านะถ้า
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คืออูเบิงพ่อพี่น้องมันแตกต่างกันอยู่นะครับตัวนี้คือตัวแม่คือกันอันนี้อันนี้อันนี้ว่าเป็นงัวงัวผมเป็นเป็นเป็นงัวป่านะครับเป็นงัวป่าแต่ก็อยู่น้ำกันแล้วมาเล่นน้ำกันนะครับจะสังเกตว่าเขาใหญ่นะครับใหญ่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าตอนออกมาออกมาตัวน้อยๆนะครับผู้ใดที่ผมเห็นเห็นคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมผมมาอัปเดตให้เบิ่งกะนี่แหละครับเบิ่งแข้งขาแต่ว่าตอนนี้คือมีปัญหาอย่างหนึ่งคือสะดือเขาเขาเขาอ่าบ่นั่นนะครับสะดือเขาบ่บ่ค่อยนั่นปานใดคือมันจะสะดือบวมคือสะดือมันหย่อนลงมานะครับผมต้องเดี๋ยวต้องใช้วิธีคือเอาเอาเนี่ยมารัดแต่ว่าผ้าที่รัดนั่นพอดีมือนั้นงัวตัวนี้มันออกลูกก็เลยได้แกะไปเซ็ตให้นะครับก็เลยบ่ทันได้มารัดรัดให้อีกเทื่อนึงรัดรัดขึ้นรัดท้องเลยครับให้มันตึงขึ้นไว้นะครับเพราะว่าแล้วเยื่อเยื่อมันจะติดกันเองนะครับเยื่อเยื่อข้างในนะครับอันนี้เขาก็เล่นกันดื้อแต่หน่อยนะครับเริ่มเขาเริ่มจะเขินนะครับเริ่มคันเขาเริ่มเริ่มเอาเขาไปหาใหม่หาอีหยังแล้วนะครับกะว่าสิจักเดือนนี่แหละครับอีกจักเดือนกว่าๆเดี๋ยวจะมาเฮ็ดเขานะครับเพราะว่าย่านเขามีเขานะครับแต่ว่าแม่เขานี่เป็นเขาลุ้นมาแต่แต่เกิดเลยนะครับบ่มีเขาเลยนะครับนะเดี๋ยวพามาเบิ่งน้องตะวันนะครับน้องตะวันนะครับ อ่า น้องตะวันนี่ก็บ่ธรรมดานะครับผม คือเกิดมานี่เขาโตใหญ่นะครับ ด้วยที่เขาเป็นตัวผู้นำนะครับ เกิดมานี่เขาแข้งขานี่ใหญ่ครับครับพ่อพี่น้อง ทรงลูกก็ใหญ่ ลูกเกิดมานี่ใหญ่นะครับ แม่เขาตัวน้อยๆหนึ่งนะครับ แต่ว่าออกมานี่ผมว่ามันท้อง ตอนท้องมันเป็นท้องแฝดพุ่นละครับ คือใหญ่ครับ นี่ครับ น้องตะวันนะครับ อายุประมาณแปด อันนี้อายุแปดวันนะครับ บ่ธรรมดา อันนี้คือเป็นพอ พอบ้านๆครับ คือเป็นพอเลือด คือผสมน่าจะประมาณเลือดห้าสิบ เจ็ดสิบห้าประมาณนี้นะครับ ผมของ ของคนของคนในบ้านนะครับ ของคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ ผมเพิ่นก็เลี้ยงพ่อพันธุ์ก็เลยเอาไปทับนำเพิ่นนะครับ พ่อเลยเอาไปทับนำเพิ่น เบิ่งแข้งเบิ่งขากะ ถือว่าใส่ได้เลยนะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ หน่วยการใส่ได้นะครับ น้องตะวัน อ่า น้องตะวันกับพี่โชกุนนะครับนี่ บ่ค่อยคุ้นปานใด <laughs> บ่ค่อยได้มาเล่นนำดูนะครับ บ่ค่อยได้เอาแนวมาให้กิน ปกติเรามีงัวน้อยจั่งซี้เราก็เอากล้วยนะครับ ผม เอากล้วย เอากล้วยหยังให้เขากิน เขาก็สิคุ้นกับเรา เป็นการฝึกเขานะครับ เอากล้วยให้แม่เขากิน เอากล้วยให้เขากิน เขาก็จะ อ่า คุ้นกับเรานะครับ เพราะว่าเขายังน้อยอยู่ บาง บางเที่ยเขาก็บ่ทันได้คุ้นนะครับ บ่ทันได้คุ้นกับเราก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับ ต้อง ต้องท่าให้เขาใหญ่กว่ามาแล้วเขาก็ เขาก็คุ้นกับเราเองนะครับ อืม ตอนนี้ก็เป็นการเล่นนะครับ โชว์อย่าเพิ่งเดินครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตาอ้อมไปข้างหน้าก่อน นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเขาครับ อันนี้คือมัดไว้คือสะดือเขาบ่ บ่ บ่ดีนะครับ เพราะว่าแม่เขาเลียนะครับ แม่เขาเลีย แล้วเราเลยเอาว่า เลยเอาผ้าอันนี้ใส่ไว้นะครับผม นี่ครับ อันนี้งัวน้อยแปดเดือนนะครับ แต่ว่าโครงสร้างนี่ โอ้ แม่นี่เนี่ยให้ลูกดีบ่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าใส่พ่อใดก็ออกเป็นจั่งซั้นนะครับ คือก็ส่งลูกตามพ่อ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทับเฉาก๊วยนะครับ ลูกเขาก็ออกมาก็ โอ้ มีแต่เนื้อเลยครับพี่น้อง มีแต่เนื้อ แข้งขานี่ก็ใหญ่ แต่ว่าเนื้อนี่แน่นปักเลยครับ พอได้อายุขึ้นมาประมาณปีหนึ่ง นี่นี่ครับ แม่เขาเลีย มักเลียนะครับ เขาก็เลยต้องเอา แม่ก็เลยเอาแนวมา มาพันไว้นะครับ อืม โอเคนะครับ ผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิจากไปนะครับ สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ผม ลาไปกับน้องตะวันกับแม่นะครับ ผม น้องตะวันกับแม่ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับน้องตะวัน บ๊ายบาย โอ้ใหญ่นะครับผมแปดมือมันใหญ่คักใหญ่เนี่ย โอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพี่โชสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายโอเค ไปแล้วครับ